เอาละครับผมกราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นครั้งแรกนะครับผม มาครับผมมา อี พี แรกเลยครับ ผมก็ได้เริ่มอะไรแล้วนะผมก็เริ่มถอนหญ้าไปก่อนแล้วครับ เมื่อกี้ทิ้ง ต้นเมล็ดไปนี่นาไปไหนเนี่ย นี่ผมมา ก็จะเออเออเฮ้ยรู้สึกว่าเน็ตไม่ดีครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ อี พี นี้ก็ ยังไม่ได้ชวนบูมาผม เดี๋ยว อี พี ที่สองนี่บอกไว้เลยครับมีบูมาแน่นอนครับ เพราะตอนนี้บูยังไม่ว่างครับผม ก็ไม่เล่นคนเดียวก่อนครับผมอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเปิดมาเองครับ ใครถ้าเกิดขยายผมสอนก็ ขยายผมสอนเปิดเอ้ยไม่ได้แล้วดิ รู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ไม่สามารถเปิดได้แล้วครับผม คือมันต้องเสียตังค์แล้ว เพราะว่าผมสมัครไว้นานนะผมถ้าเกิดจะเปิดนี่ มันเสียตังค์นะผมมันมันไม่ได้ละอย่าอย่าไปเปิดเลยครับ มา ก็ใครที่ชอบดูเอาเอาชีวิตรอดก็ คอมเมนต์มาบอกผมได้ครับผมผมจะได้ลงเอาชีวิตรอดบ่อยๆครับ เฮ้ย ไอ้บ้า นี่เน็ตบ้านผมนะเนี่ย โอ้โห ทำไมเน็ตเรากระจอกแบบนี้ โอ้โหก็ เงียบไปเลยครับเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ ลองเสียงเสียงดูครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ มา เสียงไม่ได้หายครับเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเองครับ ตอนแรกก็กะว่าจะ ตัดคลิปละไม่ตัดแล้วครับผม เพราะว่าก็ตัดไม่เป็นเหมือนกันครับมา อย่างแรกก็ต้องขุดไม้ผม เดี๋ยว อี พี สองครับผมบูมาแน่นอนครับ ตอนนี้เขายังไม่ว่างนะครับผมแล้วจะพูดซ้ำไปทำไม มา ตอนนี้ก็ต้องขุดตัดไม้ให้ได้เยอะๆครับผม ตอนนี้เน้นตัดไม้ก่อนครับ ผมว่าเรา คราฟเลยก็แล้วกัน มันจะได้ตัดได้เร็วขึ้นครับผม เดี๋ยวผมว่าสร้างบ้านใต้นี่ดีกว่าครับน่าจะโอเค เอิ่ม ใต้ไหนดี เอิ่ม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  สร้างบ้านใต้นี้ก็ได้ครับผมมา แล้วก็รู้สึกว่าผมต้อง เฮ้ย บ้าเฮ้ย ทำ pickaxe ก่อนครับ ขุดไปที่ข้างล่างไปเนี่ยครับแล้วเรามาขุดหินกันก่อนครับผม แล้วเดี๋ยวเอาไปทำขวานครับ จะได้รวดเร็วหน่อย โอเค เดี๋ยวค่อยทำ pickaxe ทีหลังผมเราทำขวานก่อนครับ สุดติ่งเลย สุดติ่ง อ่า ขุดได้เร็วขึ้นมาหน่อยครับ ไม่ค่อยจะเสียเวลา โอเคครับผม เออ เอ้ย เอ้ย ถ้าผมไม่ค่อยได้พูดอะไรก็ต้องขออภัยครับผมวันนี้ เล่นคนเดียวครับผม อัดคลิปครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับผม ถ้าเกิดบูมาก็ น่าจะบอกให้มันไปทำนู่นทำนี้เยอะกว่านี้อ่ะ เดี๋ยวไว้ อี พี สองผม อี พี สองนี่ น่าจะพูดเยอะหน่อยครับ อี พี สอง อี พี นี้ก็เงียบๆครับผมก็ไม่ค่อยได้มีอะไรฮะ อย่าลืมครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับ การลงคลิปของผมก็วันหนึ่งก็สองคลิปครับผม วันหนึ่งสองคลิปครับ ตามมาตรฐานครับผม ลงทุกวันครับ วันละสองคลิปครับผม ได้ดูกันทุกวันแน่นอนครับ แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วเนี่ย ฝนตกนี่จะแหลกด้วยเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบอะไรครับผม ฝนตก ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าครับ ฝนตกที่ไรแม่งแหลก แหลกทุกทีเลย เออ เนี่ยกระตุกละ แต่ตอนแรกผม ตอนแรกว่าจะไม่อัดนะครับผม ตอนแรกอัดแล้วล่ะ เห็นมัน ตัดต้นไม้แล้วแม่งอย่างนี้อย่างนี้ โอ้โห แต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ เราตอนคืน ตอนคืนปุ๊บผมเลิกตัดต้นไม้เลยครับ เพราะว่า เราต้อง ไปหาที่หลบก่อนครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวโดนซอมบี้ฆ่าครับ เวลานั้นก็คงต้อง ไป ขุดหิน ครับผม ขุดหิน เอาหาแร่หาถ่านครับผม ไป ตอนนี้ก็ ตัดไม้ไปก่อนครับ ชิวๆไป รู้สึกต้นนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ผมเลือกต้นที่มันใหญ่ครับผม ไม่ค่อยชอบต้นแบบนี้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวไว้วันหลัง วันหลังผมค่อยมาตัดทิ้งทีหลังครับผม ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เอาละ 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 อย่านะ อย่าแหลกนะ โอ้ไอ้บ้าเอ้ย ทำไมต้องเจอต้นอย่างนี้ด้วยเนี่ย ทำไมมันต้องมาอยู่ด้วยกันด้วยเนี่ย บ้าจริงๆว่าจะเออตกใจหมดโอ้แถวนี้มีมีหมูมีวัวครับผม เป็นอะไรที่ดีมากครับ ขออีกขออีกสองอย่างผมขอไก่กับ ไก่กับแกะครับ แกะเอาไว้ทำที่นอนผมไก่ก็ ทำเครื่องปั๊มไก่อัตโนมัติครับผม ไป โอเคผมก็ผมว่าผมก็ตัดไม้มาเยอะแล้วนะ รู้สึกว่าตรงนี้ก็นี่ไงมีหาดมีฐานเนี่ย ก่อนมืดผมอุ๊ยใกล้มืดแล้วไม่ใช่ก่อนแล้ว ไม่ตรงไม่ก่อนอะไรละตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับผม อืมไอ้บ้าเอ้ย เราต้อง ทำ pickaxe เร็วๆแล้วครับตอนนี้ นี่ครับผมเดี๋ยวเราต้อง ไป เอาถ่านตรงนั้นก่อนครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขุดไปที่อื่นไม่ได้ผม ถ่านนี่สำคัญนะครับผมบอกไว้เลยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งโลกจะมืดครับผม เห็นอะไรไม่ค่อยชัดครับผม เดี๋ยว คนดู หาว่าเฮ้ยพี่ มืดมากเลยผมมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ กันกันโดนด่าครับผม เราขุดถ่านก่อนเลยครับ ผมว่าประมาณแค่นี้ก็เอาแล้วนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็ทักมาแล้วครับ เพื่อนหรือใครก็ไม่รู้ก็ พูดไปก่อนนะผมแต่ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะ ยังไม่ ยังไม่ไปไหนผม ผมจะยังไม่ไปดู หรือว่าจะดูดีวะ ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอ เข้าไปหลบข้างในถ้ำนี่ก่อน เพราะกลัวมีคนมา เฮ้ยกลัวมีคนที่ไหนจะมีคนที่ไหนมาแล้ว เพราะว่ากลัวมี ซอมบงซอมบี้เข้ามาผม ป้าโอเค โอเค โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับผมตอบเฟซแป๊บนึงนะครับ อ๋อบูโทรมาผม บูถามจะเล่นไหมครับโอเคครับผมรู้สึกว่าคลิปนี้ก็น่าจะได้เจอบูแล้วนะ คลิปนี้ก็คงจะเจอบูแล้ว ผมว่านะ คลิปนี้น่า น่าจะเจอบูครับ ผมไม่รู้ว่าผมไปปรับโหมดอะไรหรือเปล่ายัง แต่ตอนนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากผม ผมจะ จะพยายามทำคลิปต่อไปเรื่อยๆผม ไม่ให้ขาด ไม่ ไม่ให้ขาดช่วงครับ โอเคครับผม ขุดลงมาเรื่อยๆครับ อู้ดีนะเนี่ยที่เอาท็อตมาด้วย รู้สึกว่าขุดไปเรื่อยๆครับผม ขุดไปจนถึง วาย ห้า ครับ อุ้ย โอ้โห อีกมาเนี่ยผม ข้อดีครับผม ก็จะเผื่อ เผื่อเราเจอเพชร เอ้ย เจอ เจอเหล็กครับผม นี่ก็เจอเหล็กเรียบร้อยแล้ว เป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ สุดติ่งกระดิ่งแมว เอิ่ม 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 วายเท่าไหร่แล้ววะ วายสี่สิบแปด โอ้โห ขุดอีกเยอะครับผม อีกเยอะเลยครับ กำลังวายสี่สิบแปดอยู่ เรื่อยๆครับผม ผมไม่รีบครับ แต่รู้สึกว่าตอนนี้พูดจนเจ็บปากหมดแล้วนะเนี่ย เกรงปากมากเลยครับผม อ่ะ ก็คลิปนึงก็จะสักประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าๆครับผม ต่อ ต่อหนึ่งคลิปนะครับ ผมจะ คลิปหนึ่งผมจะไม่เอามากครับผม เพราะว่า มันน่าจะอัพโหลดช้าด้วยมั้ง ถ้าเกิดคลิป คลิปยาวครับ ความจริงเล่นเบสบอลผมก็ไม่อยากให้ถึง สามสิบ สี่สิบ แล้วครับผม แต่เกมมัน เกมมันไม่จบไง เออ แต่ถ้าเป็นเอาชีวิตรอดนี่ ไม่ต้องห่วงครับผม สัก ยี่สิบ กว่าๆครับผม ไม่เกิน ยี่สิบห้า แน่นอนครับ ตอนนี้เขาทักผมมา บูทักผมมาก็ ยังไม่ตอบนะตอนนี้ เออ เขาไปไหนของเขาแล้วอ่ะ ว่าเธอ ไปไหนเนี่ย อ๋อผมตอนนี้ก็เพิ่งอ่านครับผม ผมก็เพิ่งให้ ไอ พี เข้าไปแล้วครับ ตอนนี้เขาก็ยังไม่โทรมาครับผม แต่รู้สึกว่าผมต้องมั่นใจแน่แน่นอนครับว่า ถ้ามันโทรมาผมต้องได้ยินเสียงแฟนมันด้วยครับ มันต้องคุยกับแฟนมันแน่นอนครับผม ผมมีความมั่นใจสูง บอกไว้เลย โอเคครับ รู้สึกว่าพี่แองนี้ผมต้องการทิ้งมันมากแล้วครับผม เราจะทิ้งมันไปเลยก็แล้วกัน โอเค เอาละผม บูก็โทรมาครับตอนนี้ โอเคครับผม บูโทรมาครับตอนนี้ โย สวัสดีครับบู
อะไร
สวัสดี สวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับ ตอนนี้อัดคลิปอยู่ครับผม ครับผม
ขอดู
พี่บูอัด พี่บูหวัดดีหน่อยครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ก็โผล่มากลาง กลางอัดวิดีโอแล้วเนี่ยครับผม สดสดร้อนร้อนๆ เอาตอนนี้บูปี้เนี่ยมาแล้วครับตอนนี้ มาผมเดี๋ยวผมต้องคงต้องไปบอกที่ให้เขาก่อนครับ
ไม
ไหนบูปี้อยู่ไหนครั่บผม ไหนไหนไหนเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ไว้
ไอ้บูเห็นเห็นกูยังไอ้บูเฮ้ยกระตุกกระตุก ไหนว่าบูบี้อยู่ไหนว่า
เอง
เดี๋ยวผมต้องไปรับเขาก่อนครับผม ไอ้บูอยู่ไหนวะ
โลกคอโลกจุดเกิดเนี่ย
มานี่นะครับผม มาตามสว่างนี่เลยครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เอ
นี่ครับผม
ง
อุ้ยอุ้ยบ้า บ้า อาหารก็ไม่ อุ้ยอุ้ยนี่ผมถึงเกลียดฝนครับผม มันแหลกมากๆเลยครับ อุ้ยอุ้ยแมงมุม
เอง
อุ้ย บ้าเอ้ย ไอ้บูเข้ามาในถ้ำนี่เด้อ โอเคครับผม ก็ อุดก่อน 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 อุ้ย เกือบตายผม เกือบตาย
สวย
ต่อไปครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผม
มามาตัดสินเองสวยไม่สวย
ทำ pickaxe ให้บูครับตอนนี้ เอาไว้ขุดครับผม
เขาต้องสูงหูว่าสวยหมดเลย
ผมบอกแล้วครับว่า
อ๋อส่งมาก่อนเขาอาจจะว่าไม่สวยก็ได้
มันต้องคุยกับเมียมันอยู่แล้วครับ ผมนี่เดาไม่เคยผิดครับผม นี่ครับ เราช่วยกันขุดครับ ผมโยนให้แล้วครับผม
ไม่สวย
สวย
ทอดไปอีกครับ
เอง
มาครับผม
ไม่ส่งให้เขา
ไอ้บูไอ้บูเสียงเสียงกูดังขึ้นไหมไอ้บู
เออ
โอเคผม
เนี่ยดูผมมันข้างหน้ามันไม่เท่ากัน
ผมก็ลืมบอกไปครับว่าผมได้ทำการปรับไมค์แล้วครับผมตอนนี้ ให้มันดังกว่าเดิมครับผม เป็นอะไรที่โคตรแจ่มแมวมากครับ ผมจะได้ไม่ต้องพูดดังครับผม
เอง ยาวข้างมัน
โอเค โอเค บ้านนี้ก็ขวางกันจังเลย
คืออาบน้ำก็ไม่อาบแล้วไปอาบน้ำเลยนะ
โอเคครับผม เรื่อยๆครับผม
ไม่รู้ว่ามันร้อน
อ่า เดี๋ยวตอนเช้าเราคงต้องไปตัดต้นไม้กันต่อครับตอนเช้า
ครับผม
ไอ้บูมมึงอย่ามาขุดใกล้กูนะ ไปขุดไกลๆเลย มาครับผม เพราะเราต้องแยกกันอยู่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนกวน
ต่อไปสอง สักประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนาทีผมผมก็
ไปทำงาน
พอ
อ้าวอุ๊ยโอ้โห
ผมก็จะปิดคลิปแล้วผม
อ้าวเจ็บ
พอละ อู้
เอาตัวเองนะ
What the heck ทองครับผม อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ครับ แต่ตอนนี้ก็ยังขุดขุดไม่ได้ผม
เราจะเอาทุก
ต้องใช้ pickaxe เหล็กครับ
เองนะ
อู้ redstone อีก สุดติ่งนะครับผม อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้ครับ
เอาผ้าเช็ดตัวออกกันละครับ
แล้วตอนนี้ก็ วาย สิบแล้วครับ
เออ
ใกล้ถึง สิ่งที่เราต้องการครับผม คือ วาย ห้า ครับผม
ที่ตัวเองสบายใจ
เราต้องการ วาย ห้า ตอนนี้ เออไอบูไอบู
จะเอาแบบนี้
สวยงามเลย
จะเอาแบบนี้
ไอบูไอบู
โอ้ยโอ้โหลั่น ครับผม
แมปแมปเก่ากูหายไปแล้ว ลบทิ้งไปแล้ว
เอา เอาเอาเอา
อะไรนะ
ผมขอโทษครับ
เราลองดู
บ้าไปแล้ว
จะเอาจะเอา
บ้าไปแล้ว
เอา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 
เขาจะเอา เขาจะเอาตัวเอง เอารูปตัวเอง เออต้องพูดแบบ
ผมว่าตอนนี้ก็น่า น่าจะเช้าแล้วผม ผมว่าผมไป ข้างบนดีกว่าครับ แล้วก็อาหารไม่มีสักอย่างเดี๋ยวต้องไปปลูกข้าวด้วยครับผม
เห็นไหม
ไม่งั้นนี่ทำอะไรไม่ได้เลย
น่าจะตาย
อ่านได้ไหม
น่ารักจะตาย
อ่านทุกก็ตอบ
ไปสองติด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 โอ้ยไม่ใช่
ตายเลย
นั่นน่ะน่ารักเนี่ย
ต่อไป
น่ารักไปไหน นะฮะ
มาครับผม
เป็นใย
ผมว่า ก็ คงจะทำฟาร์มข้าวเสร็จพอดีแล้วคงจะปิดคลิปที่เป็น อี พี หนึ่งก่อนครับผม
เป็นใย
ว่าเดี๋ยวผมทำฟาร์มข้าวให้เสร็จก่อน แล้วค่อยปิดคลิปครับ
เป็นทุก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดู
อย่างให้เธอ
นี่ไง
แล้ว
นี่ไงผมแหลก ผม
แม้ว่ามอง
ผมถึงเกลียดครับผม
อะไรกับฉันแล้ว
มันแหลกอย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหม โอ้เป็นเป็นเป็น
ตอนนี้เราคงต้อง ทำที่ตรงนี้ไปก่อนครับ
คือจะกินกันไม่ได้
โอ้โห วิ่งไม่ได้เลยครับผม
ไปบัก สองนาที
วิ่งไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมคงต้องฆ่าตัวตายแล้วครับผม
นานไป
คงต้องฆ่าตัวตายละ
อ่าสิบห้าก็ได้
อุ้ยทำไมมันกระตุกอย่างนี้ล่ะ
แปดแปดแปด
ตายแล้วตายแล้ว
แปดก็ได้
โอเคผม ผมว่าผม
อือหือ
ทำตรงไหนดีวะเนี่ย
มันเรื่องเงินกัน
ผมทำตรงนี้ดีกว่าครับ
เหมือนจริงสวยกว่าใช่ไหม
ไม่คิดอะไรมากครับผม ทำตรงนี้ดีกว่า
มีด้วยเหรอทุกที่เขาเห็น
โอ้โห ทำไมมันแหลกอย่างนี้ครับผม
สวยแบบ
ต้องขออภัยผมวันนี้เน็ตทูกากมากเลยครับ
จ้า
มาผม
เพราะว่า ถ้าใช้ระบบ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อยากจะรู้
เน็ตขี้ไก่มากนะผม
อืม
โอ้โห นี่มัน มันใช้เน็ตด้วยเนี่ย โอ้โห เน็ตผม
จ้า
สามขีดเองเนี่ยครับ
อายุไม่เหรอ
โอ้ยจะ นี่บ้าเอ้ย
ฮะ
แย่มากๆ เดี๋ยวผมไปเก็บของแล้วโดนน้ำตายก่อนครับผม
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
รู้สึกว่าไม่ ไม่ ไม่ได้ละ
ขอเลย
มันวิ่งไม่ได้เลยครับผม
เซ็กซี่เลย
ถามว่าหัว
โอเค
อันนั้นคือกางเกงเหรอ
โอเคครับผม
ไหน ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวจบ อี พี หนึ่งก็ อัด อี พี สองต่อเลยครับ
เออถ้าใส่แบบนี้ถ้าใส่แบบนี้ออกบ้างนะงอนสิบวันจริง
มาผม ขอ ผมขอฆ่าตัวตาย ตอนนี้ให้ตายก่อนแล้วก็
ๆนะ
แล้ว ไปออกแล้ว
ไอตัวเอง
เติมแล้วก็ไปตัด ตัดหญ้าผม เอาเมล็ดมาปลูกข้าวแล้วก็พอ
มันสั้นเกิน
พอ อี พีนี้นะครับ โอเคครับผม
เห็นแต่เสื้อดูนะ มันเห็นแต่เสื้อ
ชื่อมันใหญ่ ชื่อมันใหญ่
เสื้อใหญ่
จำได้ไหมเนี่ย
ไป
โอเคครับผม
ใช่สิ
โอ้แถวนี้หญ้าเยอะแล้วเนี่ย เหมาะ เหมาะเลยครับผม ขอสัก ยี่สิบอันก็แล้วกันครับ เป็นการถ่วงเวลาให้คลิปนานขึ้นครับผม จะหาว่าคลิปสั้นลงอีก
อาร์ตอยากได้ไม้วะ
ตัดไม้ได้เลยครับ
กูอยู่ล่างวะ
อ๋อ ผม ผมตัดเมล็ดอยู่ครับผม
เจอสปาวซอมบี้วะ
มึงโม้กูอีกละ
มาหากูดิ
อ๋อ ผม
ทำอะไรนะ
สูตรนี้บ่อยครับผม ผมเจอสูตรนี้บ่อยครับ มาหากูดิ
สุดอะไร
แม่งโม้ผมตลอดครับผม
เอ้า
ผม แม่ถ้า
ไอ้
ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงเจอ
ทำอะไร
มึงจะพูด ไอ้นัท กูเจอสปาซอมบี้ว่ะอย่างงี้
เออหาอะไร
ไม่ได้พูดอย่างงี้
ไอ้นัท นัทกูเจอสปาว
เออ
นัตตี้
เออ ไปเถอะไอ้สัตว์ โอเคผมก็ พอเท่านี้ผมก็
ขอจบคลิป
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็กราบสวัสดีครับ
เพียงเท่านี้ จบจริงเหรอนัท
ฮะ
แค่นี้เนี่ยนะ
ก็ เอาก็กูอัดมายี่สิบนาทีแล้วเนี่ย
What?
กูอัดก่อนที่มึงจะมาอีกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมกราบสวัสดีครับ
What?